เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะเป็นสไตล์บ้านทุ่งครับบ้านพร้อมกับทุ่งนา พื้นที่ถึงสี่ไร่เลยนะครับในราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง บรรยากาศก็ดีมีพื้นที่เยอะครับ ทำทุ่งนาตรงแดงครับเป็นบ้านสวนผสมเกษตรพอเพียงโคกหนองดินดีน้ำดีไม่ขาดแคลนมีส่วนที่เป็นปลูกบ้านนะครับ พร้อมอยู่อาศัยใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลยครับแหล่งท่องเที่ยวบ้านอนุรักษ์ควายไทยห่างจากแหล่งท่องเที่ยวแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นเอง ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านและแหล่งชุมชนนะครับไม่เปี่ยวเดินทางสะดวก ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยการเดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตนนทบุรีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองชั่วโมงนิดๆก็ถึงครับ เอาไว้สำหรับทำบ้านพักบ้านสวนหรือจะหลีกหนีความวุ่นวายจากตัวเมืองนี่เหมาะๆเลยเดินทางจากกรุงเทพแค่กิโลกว่านั่นเองส่วนที่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ติดถนน พร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่ ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ บ้านพร้อมที่ดินสี่ไร่หนึ่งล้านหกแสนบาท สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ